เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่ากล้วยน้ำว้าดิบเราสามารถนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพได้อย่างน่าทึ่ง วันนี้เรานำเอารายละเอียดดีๆเรื่องนี้มาฝากกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY การมีกล้วยน้ำว้าติดบ้านเอาไว้ ถือได้ว่าเป็นเรื่องดีมากๆครับ กินได้ทุกวัน โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องการถ่ายยาก หรือกินผลไม้ไม่บ่อย จัดกล้วยน้ำว้าแค่วันละหนึ่งลูก อิ่มแบบได้สารอาหารแบบจุกๆกันไปเลยครับ กล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้ไทยที่ออกผลแทบทุกฤดูกาล ราคาไม่แพง แถมบางบ้านยังปลูกต้นกล้วยน้ำว้าไว้ใช้ประโยชน์มากมาย จัดว่าเป็นความโชคดีด้านอาหารเพื่อสุขภาพเลยก็ว่าได้ เพราะกล้วยน้ำว้ามีสรรพคุณต่อสุขภาพมากพอตัว และถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าแบบดิบๆล่ะ จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพบ้างหรือไม่ ขอบอกว่ามีประโยชน์มากเลยทีเดียวครับ โดยกล้วยน้ำว้าดิบประกอบไปด้วยสารสำคัญอย่างเช่นสารแทนนิน ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารตกตะกอนโปรตีน มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ช่วยในเรื่องของการเคลือบป้องกันผนังกระเพาะอาหารและลำไส้ไม่ให้ถูกทำลาย โดยอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อน อาหารที่ส่งผลต่อการระคายเคืองกระเพาะอาหาร รวมทั้งกรดในกระเพาะอาหารช่วงที่ท้องว่างอีกด้วย นอกจากนี้กล้วยดิบยังช่วยรักษาอาการท้องเสียได้ครับ ซึ่งสารอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่พบได้ในกล้วยดิบนั่นก็คือเซโรโทนินครับ ซึ่งออกฤทธิ์ในการกระตุ้นผนังเยื่อบุกระเพาะอาหาร ให้หลั่งน้ำเมือกออกมาเคลือบกระเพาะอาหาร ป้องกันการถูกกรดในกระเพาะอาหารย่อย ยังมีงานวิจัยศึกษาว่ากล้วยน้ำว้าดิบช่วยป้องกันและรักษาอาการของแผลในกระเพาะอาหาร โดยมีการทดลองกับหนูขาว โดยการป้อนกล้วยน้ำว้าดิบ พบว่ากล้วยสามารถช่วยต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร โดยกลไกการออกฤทธิ์ที่น่าจะเกิดจากการกระตุ้นให้เซลล์ในเยื่อบุกระเพาะอาหารเกิดจากการหลั่งสารจำพวกมูซิน ที่หลั่งออกมาเคลือบกระเพาะอาหาร นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในผู้ที่อ้วนลงพุง โดยพบว่าการกินผงกล้วยน้ำว้าดิบ มีผลช่วยลดขนาดรอบสะโพก ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดัน การกินผงกล้วยน้ำว้า มีผลช่วยให้รูปร่าง และค่าทางเคมีในเลือดของผู้ป่วยที่มีน้ำหนักเกิน และมีภาวะอ้วนลงพุงดีขึ้น การทำผงกล้วยน้ำว้าดิบก็สามารถทำได้ง่ายๆครับ เพียงแค่ฝานกล้วยน้ำว้าดิบให้เป็นชิ้นบางๆ นำไปตากแดดให้แห้งสนิท หลังจากนั้นนำมาบดให้เป็นผง สัดส่วนหนึ่งช้อนชา กับน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว หรืออาจจะผสมกับน้ำผึ้งเล็กน้อยก็ได้ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามครับ และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ